นิ่งแล้ว เครื่องบินก็บินลั่นโชว์ เรือก็เข้าเทียบทุนนิ่งใกล้จะออกเช่นเดียวกัน ดูสิว่า ในนามเรือดีศรสุวรรณกันศรีสุริยไทยกับเครื่องบินบังคับใครจะสนใจกันแน่
ไปตกน้ำโชว์มาแล้วที่หัววังพนังตัก อีกเที่ยวนี้คงไม่โชว์แล้วผมดูแล้วผมว่าโชว์วนรอบใต้สะพานนี่ว่าตรงหม้อสะพานเอาสักข้างหนึ่ง
ออก มา พี่น้องชาวเรือท่านผู้ชมก็ไม่รอช้าเกินไปในกรรมการสะบัดธงลงน้ำดังปักผายเสียงหลวงกันมาไม่รู้ว่าใครเป็นใครที่มาลงน้ำแดงลงน้ำแดงเรือดีศรีสุริโยไทยจากพระนครศรีอยุธยาวัดจุฬามณีอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพายกับเรือหมอบอกสองตัวจากสุวรรณจะผมตะบนลงคณะอำเภอโพธิ์ทองต่างคนต่างซ้อมต่างคนต่างบนต่างคนต่างมีภายแดงใส่ที่ลงน้ำแดงใส่เสื้อดำจำได้ศรีสุริโยไทยพายแดงกับเสื้อแดงเรือดีศรสุวรรณบอกว่าไล่ตะวันละโว้ย
ว่าแล้วจะมีเที่ยวที่สามแล้วว่าจะให้เป็นแข่งสุดท้ายรายการไม่แน่ใจแล้วครับพี่น้องชาวเรือบอกว่าเรือดีมีคำว่าสี สุริโยไทยว่าวัดจุฬามณีอำเภอบางบานพระนครศรีอยุธยาบอกว่าเรือดีคนดีพระดีพระนครศรีอยุธยาจัดสิ้นสนีเมื่อเจอกับเรือสองหรือว่าในนามศรสุวรรณบอกว่ายังไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้แต่อย่างนี้บอกว่าถ้าเป็นรถต้องมุนตลบตลาดน้ำเรือล่องน้ำมันอยู่ในใจแตกเป็นฟองมันล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีที่เราก็ศรีสุริโยไทยร้อยล้านเลยจ้า
เอาละเว้ย ล่องน้ำแดงล่องน้ำดีในนามศรีสุริโยไทยตีแรงแสงมาเล็กน้อยแสงมาเล็กน้อยเอาด้วยในนามศรสุวรรณศรสุวรรณหมอป๊อกหมอป๊อกดูด้วยเจ้าภาพจัดการแข่งขันเรือยาวประเพณียี่สิบยี่สิบเอ็ดสุวรรณเจ้าหงไล่หมดไม่มีทีมแรงแสงมาจะแสงได้ไหมจะแสงไหมเอาด้วยหมอป๊อกกดไม่ไหวตีแรงจะแสงจะแสงศรีสุริโยไทยตีแรงแสงตีเลย
หรือว่าศรีสุริโยไทยจะหนีพ้นหนีพ้นในเมื่อสอนสุวรรณกลับไม่พ้นพระต่างคนต่างหันต่างคนต่างฟังต่างคนต่างมีเอาไว้กอดคอกอดคอสอนวันกอดคอจะแซงได้หรือไม่ได้บนศรีสุริโยไทยลอยหน้าลอยตาพายไปไปลอยไหนลอยหน้าลอยตาลอยได้หรือไม่ได้
รอดสะพานมาเอาละเว้ยร่องน้ำแดงศรีสุริโยไทยไฟแรงแต่สองตัวไฟแรงแถวนี้
เอาละเว้ยศรีสุริโยไทยจัดแซงศรีสุริโยไทยจัดแซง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 จัด
แซงเข้า
เส้นชัย ครับเดี๋ยวรอผลตัดสินสักครู่